ล่มยี่สิบเหรียญอูซานซาเซโอ
ทุกท่านคะเรานำเงินที่เราเตรียมไว้จับไว้มือข้างที่เราถนัดจับหนึ่งอันหนึ่งข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใช้สองมือลูบพร้อมๆกันเพราะเราใช้สองมือในการหาเงินเริ่มจากเคราไม่จับใบหน้าท่านนะคะท่านเป็นเทพนะคะลูบจากเคราขึ้นไปที่กระบองอาวุธประจำกายท่านลงมาที่ถุงเงินลงไปถึงปลายเท้าอธิษฐานไปด้วยขอให้มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาเปิดกระเป๋าเอาเงินเก็บยัดใส่กระเป๋าเลยค่ะให้เงินจำที่อยู่ของเขาให้ได้จับแยกไว้เดี๋ยวพี่มาสอนความรู้ให้ไม่ต้องออกมานะคะให้เงินจำที่อยู่ของเขาและลูบก้อนทองเอามือลูบสามครั้งค่ะ เงินต่างหากที่เตรียมไว้บริจาคใส่ตู้นี้นะคะ
แต่องค์นี้ไม่เสียหายใช่ไหมตอนพายุมา
ไม่ค่ะเพราะว่าไม่มีต้นไม้ต้นใหญ่ที่อยู่ใกล้องค์ท่านค่ะเพราะว่าพายุระดับสิบที่ไม่เข้าฮ่องกงมาแล้วเจ็ดสิบปี อ่ะทุกท่านคะองค์นี้คือเจ้าแม่ทิ้นเห่า คนไทยเรียกว่าเจ้าแม่ทับทิมนะคะบางท่านก็เรียกองค์หมาโจ้หรือว่าอาม่าก็แล้วแต่นะท่านเป็นเจ้าแม่แห่งท้องมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์มากสำหรับองค์นี้ตั้งใจอธิษฐานดีๆนะคะขอในเรื่องของการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยหรือการเดินทางติดต่อธุรกิจการค้าให้ประสบความสำเร็จนะคะขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะทุกท่านคะคำนับสามครั้งรถนะคะหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะเดินผ่านตามลูกศรมาเลยค่ะเดินผ่านตามลูกศรมา รีบตัด ใครที่ได้ข้ามสะพานแห่งนี้จะมีอายุยืนในโลกสวรรค์หนึ่งวันเท่ากับโลกมนุษย์สามปีข้อแม้ในการข้ามสะพานคือข้ามแล้วห้ามข้ามกลับห้ามอยู่กลางสะพานก่อนข้ามสะพานค่ะเรื่องสบายเรื่องไม่สบายใจปัญหาเครียดๆอะไรที่เราคิดอยู่ตอนนี้ทิ้งเอาไว้ก่อนอย่าคิดอย่าเอาเก็บไปด้วยนะคะให้นึกถึงแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ทำจิตให้เป็นสมาธิข้ามเลยจ้า
ข้ามเลยแล้วทางกลับเป็นยังไง ทางกลับเปียกปะ อ๋อไม่เปียก เอ๊ะ ตรวจสอบอ่ะ
ท่านคะลงมาด้านล่างเลยค่ะองค์สุโขเจ้าแห่งความรักอีกแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เราสามารถขอเรื่องความรักได้นะคะขอคู่ก็ไปทำพิธี ให้ตัวดีนะคะ แล้วก็รับพลังมังกรพลังดีตรงนี้เป็นอักษรศิลาจารึกอักษรจีนโบราณองค์จักรพรรดิองค์แรกนะคะนำกระจายออกสู่หัวมุมต่างๆเพื่อเป็นการอวยพรและให้เก็บรักษาไว้และนำกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งในองค์จักรพรรดิองค์สุดท้ายองค์เฉินหลงฮ่องเต้นำมาจารึกในแป้นอักษรศิลาตรงนี้นะคะโดยกำกับโดยยันจีนโบราณที่เป็นหินหยกแล้วก็ด้านข้างเป็นตาประทับขององค์จักรพรรดิทั้งสององค์นี้ความหมายของภาษาจีนทั้งสองฝั่งนี้เปรียบเสมือนไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะชีวิตเจออุปสรรคปัญหาเจอแต่หนทางมืดมนแต่จะมีแสงสว่างปลายอุโมงค์คอยนำทางให้กับชีวิตเราเสมอการเอามือมารูปแป้นอักษรจีนโบราณที่เป็นมงคลนี้เป็นเล แปด นะคะถึงใครจะลูบเป็น infinity หนึ่งครั้งสัมผัสได้เลยเดี๋ยวไปล้างมือนะคะเปรียบเสมือนจะมีเกาะแก้วคอยคุ้มครองนับจากนี้ชีวิตเราก็จะได้สิ่งที่ดีๆนะคะ
ซื้อทัวร์ให้ไป เข้าไป แต่ครั้งที่แล้วรู้สึกจะมามากกว่านี้วันหนึ่ง ตรงนี้มันจะเหนื่อยนิดนึง ครั้งที่แล้วมันจะประมาณสี่วันสามคืน
กาแฟค่ะ ไปกันเถอะ